รวมมูลค่าหมดไปประมาณ สามร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ning Channel นะคะ ก็วันนี้นิ้งจะมารีวิว นี่นะคะของที่นิ้งไปซื้อจากร้าน ปาล์มมี่ บิวตี้ นะคะ นิ้งก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่านิ้งซื้ออะไรมาบ้างนะคะ แล้ว รวมมูลค่านะคะ ก็หมดไปประมาณ สามร้อย บาทนะคะ ทุกคน คือแบบซื้ออะไรทำไมแบบหมดไปตั้ง สามร้อย บาท แค่แบบร้านเล็กๆ แต่แบบ หมดไปตั้ง สามร้อย บาท โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือเขาก็จะแถมนี่มาให้ด้วยนะคะ เขาก็จะแถมขนมเบนโตะมาให้ด้วยนะคะ คืออันนี้เขาแถมนะคะ ทุกคนก็คือแบบเป็นแบบลูกค้าประจำแบบไปซื้อร้านของเขาบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแบบแถมขนมมาสามห่อเลยนะคะ ก็อันนี้จะแบบฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์เพราะว่าเขาแถมมาให้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ของที่เราซื้อกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไร ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเป็นอันนี้กันก่อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของแม่นะคะ ไม่ใช่ของเราเนาะ ก็คือจะเป็นแบบครีมสมุนไพรปรับสภาพผิวอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นของแม่เรานะคะ อย่างต่อมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้เลยดีกว่าเนาะ อย่างต่อมานะคะที่เราชอบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ย้ายมุมกล้องแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแบบถ่ายด้านนู้นนะคะ มันจะแบบเออสะท้อนแสงแล้วมันก็จะมีความแบบมืดๆนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นอย่างที่แบบนิ้งชอบมากๆนะคะ แล้วก็อยากได้มากๆเลยก็คือ เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นลิป อ่าโกเจลทินนะคะ เป็นลิป อย่างนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์แปดนะคะ ทุกคนเป็นของพี่ วินนะคะ ทุกคนนี่พี่วินเมธาวินนะคะ ทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย คือแบบชอบลิปแบบนี้มาก คือมันจะรู้สึกแบบ เออ มันสวยดีอันนี้นะคะ ซื้อมา สี่สิบเก้า บาทนะคะ แบบราคาก็แบบถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะนี่ อย่างต่อมานะคะ ที่เราจะมารีวิวก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน เป็นเอ่อ Active Ginseng Body Cream นะคะ ทุกคน นี่ ก็ตัวนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็น เอ่อ ครีมทาผิวกายนะคะ แบบ ทาผิวกายผิวกายเช้าก่อนนอนนะคะ เราก็แบบอธิบายไม่ถูกเนาะ เพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ สกัดมาจากพวกอย่างนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดซื้อมาประมาณ สามสิบเก้า บาทนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของแม่เรานะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่หน้าเงานะคะ อันนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะคะ นี่เป็นของคุณแม่เราเองนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นนี่นะคะทุกคน เป็นเซรั่ม boost ผิวนะคะ ลดสิวรอยใสแบบนะคะ ก็จะเป็น Acne Care Solution Serum นะคะ ทุกคนก็จะเป็นของ Clear Nose นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาเคลมว่ามันแบบดีมาก แบบเขาว่ามันแบบดีช่วยเรื่องสิวทำให้แบบ ผิวหน้าดีอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็แบบอยากลองนะคะ แบบเออน่าลองดีก็เลยลองซื้อมานะคะ บวกกับแบบไม่มีครีมใช้นะคะ ก็เลยลองซื้อมานั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก บาทนะคะ คือร้านปั๊มมี่นี้นะคะ ทุกคนคือมันจะแบบ แบบเหมาะกับราคาแบบนักเรียนนักศึกษามากๆเลยนะคะ แบบสำหรับใครที่แบบงบน้อยแบบแบบไม่ค่อยมีเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ซื้อได้นะคะ เพราะว่าแบบราคาไม่แพงเลยนะคะ แบบเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบแนะนำร้านนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ Clear Nose นะคะ เป็นสูตรแบบ สีน้ำเงินนะคะ ต่อมานะคะอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะทุกคนเป็นเอ่อ ก็คือตัวนี้เราก็ไม่เคยใช้นะคะ เป็น Take and Care Chupa Chups Melon นะคะ เป็นเอ่อ เซรั่มกันแดดกลิ่นเมลอนนะคะ ทุกคนนี่คือแบบเออมันก็แบบแพ็กเกจดูแบบอมยิ้มอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเราไม่เคยใช้นะคะ ก็ราคาประมาณ สามสิบเก้า บาทนะคะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะทั้ง ยู วี เอ and ยู วี บี นะคะทุกคน บำรุงซึมเร็วไม่เหนอะหนะ ก็คือนี่เลยนะคะทุกคนทั้งหมดที่เราซื้อมาเลยนะคะ ทุกคนที่เราซื้อมานะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สามร้อย บาทเนาะ คือจริงๆแล้วมัน สามร้อยสาม บาทนะคะ แต่ว่าเขาลดให้เหลือ สามร้อย บาทนะคะ แบบ พอดีเป๊ะๆนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ ทุกคน ชื่อร้านว่าปาล์มมี่ บิวตี้นะคะ อยู่ ราชภัฏมหาสารคามนะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ ทุกคน คือแบบร้านพวกครีมพวกลิปพวกอะไรอย่างนี้ก็คือ แบบเราซื้อมาจากร้านปั๊มหมดเลยนะคะ แบบราคาถูกมากนะคะ แบบเหมาะกับนักเรียนนักศึกษามากนะคะ ทุกคนก็ ใครที่แบบอยากได้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ